Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday <laughs> to you.
<laughs> ขอบคุณครับ
อ้าว
ไม่เบื่อ
อ้าว
กลับมาจากญี่ โอ้โห รอบที่ประมาณห้าได้แล้ว ได้ขอบคุณครับ
โอ้ย อุ๊ยอะไรอ่ะ
กลับมาจากญี่ปุ่นหล่อขึ้นน่ะ
ฮะ
จริงๆอ่าไม่ติด
ไม่ไม่ติดแฮะ
โอเค
คุณคุณขอขออวยพรให้พี่บุญหน่อยนะฮะ
โอ้ย
นะครับโอเค
เตรียมมาเหรอ
ครบรอบสามสิบเอ้ยไม่ให้
ยังยัง ยังไม่
โอเคเอ่อก็ครบรอบยี่สิบแปดปีของพี่บุญนะฮะก็ขอให้พี่บุญมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงจริงๆก็บอกไปหมดแล้วแหละว่าทำอะไรทำเลยพี่อยากทำอะไรอยากเป็นอะไรอยากจะทำอะไรก็ทำ support เสมอ โอเค สาธุ <laughs> ครับผมก็ขอให้พี่มีความสุขมากๆแล้วก็ได้เจอแฟนคลับที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปแล้วก็ ขอให้แฟนคลับรักพี่แบบนี้ไปนานๆนะครับผมประสบความสำเร็จรัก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 
ขอบคุณครับ
รอบที่เก้าล้านห้าแปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด
ก็เรื่อยๆอ่ะ ไปเรื่อยๆโอเคขอบคุณครับขอบคุณมากขออีกรอบอืม
โอ้ย
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณครับ
เอะอะกอดเอะอะกอด
อ่ะเอาลงไปด้วย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมาก โอเคโอเค งานฟรีอีกแล้ว อ๋อ โอเคอ่ะฝากอีกชิ้นนึงนะถ้าฟรีขนาดเนี้ย โอเคอ่ะ ยืนตรงนี้แหละ อ๋อถ่ายรูป ถ่ายรูปมา
อ่า
โอเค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 
อุ้ย อุ้ย คุณแม่กับพี่เบงอยู่ไหมคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
อ๋อ เอา
โอเคขอบคุณครับ
รวมไหมคะ
แล้วก็
รวมมีมาถ่าย
เอายังยัง
ถ่ายรูปครอบครัวก่อน
อ่า โอเค อีกหนึ่งรอบ
ถ่ายรูป
ถ่ายกับแม่กับพี่
ถึงจะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์
โอเค มาตรงกลางเลย
โอ้ไม่ไม่ไม่เกี่ยวอะไรกับเขาค่ะ
เออ
ถ้าเดิมร้อยช็อต
ขอบคุณครับขอบคุณนะขอบคุณครับขอบคุณครับลงไปพักผ่อนล่างก่อน
ถ้า
ขอบคุณครับ อ่ะ ยังไง ไม่มีอะไรให้เลยเหรอ
ไม่มีอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวไม่ให้นอกรอบ
<laughs>
เออ ไม่น่า รู้ไหมว่าเพิ่งละแยกกันกับเปรมตอนตีอะไร ตีอะไรวะเราเจอกันตอนเอากระเป๋าอะ
ตีสี่หรือตีห้าใช่ครับ
เออตีสี่ตีห้า
ตอนลงเครื่อง
อืม
จริงแล้วคุยกันอยู่เลยว่าโอ้ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วเอาไงดี
ใช่ใช่
แต่ทุกคนก็ต้องมาได้เพราะว่าเป็นวันเกิดเปเปรม
ใช่
เกิดบุญบุญ
เออ หักเงินพิธีกรด่วน
วันเกิดบุญ
กูเบอร์ไง
อ๋อ
เบอร์จริง
โอเค
อ่ามีอะไรอยากจะพูดอะไรอีกไหมไม่งั้นจะไปแจกของรางวัลต่อนะเพราะว่า ของแจกเยอะ
หรอ เฮ้ย ก็ขอบคุณละกันขอบคุณเปรมขอบคุณแม่ขอบคุณพี่ชายครับผมที่อ่ามาเซอร์ไพรส์วันเกิดที่ก็บุญก็น่าจะคิดว่ามาอยู่แล้วล่ะ
มีไหม
<laughs> ต้องมาแน่ๆ คือเอาจริงๆแต่แต่เราเราไม่ได้สนเรื่องเซอร์ไพรส์เราแค่ประทับใจเฉยว่าเอ้ยมีคนให้ความสำคัญกับวันวันวันหนึ่งของเราเอาจริงๆเราไม่เคยคิดว่าวันเกิดมันจะต้องเป็นวันพิเศษวิโสอะไรมากมายใช่ครับผมก็ แต่พอพอมีพวกเขามาแบบมาอยู่กับเรามาแบบอย่างทุกคนเนี้ยรวมถึงในไลฟ์ด้วยมาร่วมแบบฉลองวันเกิดวันวันหนึ่งของบุญเนี้ยมันก็เหมือนเป็นวันพิเศษขึ้นมาใช่ครับผมจากคนที่ไม่เคยเห็นค่า วันเกิดเลย ครับก็ขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆครับครับหมดละ
อ่า โอเค
โอเค
งั้นแจกรางวัลต่อเนาะ
แจกอย่าหยุด
เพราะว่าอันนี้มันเป็นรางวัลใหญ่ที่สุดในงานเลยก็ว่าได้
อ่าฮะ
อ่ะเราจะมีผู้เข้าร่วมเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่จะได้รับรางวัลนี้ไป
อ่า
อ๋อคือหนึ่งคนได้รับแต่ว่ามีเอาขึ้นมาชิงกันไหมนะเดี๋ยวนะ เอาแยะเนี่ยลุ้นทุกที คนเดียวอ๋อคนเดียว
คนเดียว
คนเดียว
งั้นบุญจับเลยเดี๋ยวอธิบายกติกาไปคร่าวๆ
โอเค
ไอ้ยมีค่าตัวให้ผมไหมเนี่ย
<laughs>
那么接下来这个游戏呢，就是
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญคุณบุญเดี๋ยวผมเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่บุญนะ 将抽一位幸运的粉丝得到一份亲签的易拉宝，还可以进行合照。
เชิญ เชิญคุณบุญจับเลยครับเดี๋ยวผมอ่านให้ก็ได้ครับคุณบุญครับผม
โอเคโอเค
ครับไม่เป็นไรครับคุณบุญคุณ โอเคฮะเดี๋ยวผมกางให้ให้คุณบุญอ่านดีกว่าครับ
ครับครับ โอ้ คุณพิชการอยู่ไหมครับพิชการ พิชการ
เอออยู่ทางนู้นครับ
เชิญไปเลื่อนรถข้างหน้าด้วยฮะ <laughs> ล้อเล่นคุณพิชการครับผมเป็นสองหนึ่งสี่ฮะ
เอ๊
อ่ อยากรู้ไหมคะว่าจะได้อะไร
ขอบคุณครับ
ไปเลื่อนรถครับ
<laughs> ได้ตั๋ว ไปโคราชตั๋วตังปานอ่าเห็น X stand ตรงนี้ไหมคะคือลองเดินชมก่อนได้นะคะหนึ่งรอบก่อนขึ้นมาฝั่งนี้ ชอบอันไหนเอาไปเลย
ไม่ถามเขาว่าเขากลับยังไง
อยากได้ไหม <laughs> ไม่รู้
กลับยังไง
จะให้อ่ะต้องเอากลับให้ได้
อ๋อ
เนี่ยค่ะมีมีสี่อันเลือกไปเลยอันหนึ่ง
อันไหนหล่ออันไหนหล่อ
อันนี้
อันไหนหล่อมามามาเดี๋ยวเดี๋ยวเราพาเธอเลือกเดิน
โอ๊
มาเลยมาเลย
เอ้
ย
ย
อันไหนหล่อ
เอ้ย
เธอว่าอันไหนดี
ไม่เกรงใจกันเลยนะ ไม่เกรงใจเลย
อันไหน
เธอเลือกดีๆนะเธอ
ยังมีฝั่งนี้อีกนะมีฝั่งนี้อีก
เธอจะเอาไหนเธอบอกเรา
อันไหน
หยอกเล่นนะครับพี่
อยากได้อันไหน อันนี้ โอเค คุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ครับ
และให้แบกโชว์เราด้วย
โอเค อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นหน่อยเชิญ
สะพายหลัง
อ่าขึ้นมาขึ้นมาถ่ายรูปบนเวทีกับ
เชิญครับ
โอ้ย
พี่บุญก่อนครับผมอ่า
แล้วก็จะ
ได้
มีอ่ะพี่พี่เดี๋ยวพี่หักเงินฝั่งพี่ผมด้วยก็ได้นะ
ได้ถ่ายรูป ไหนจับเหรอ
ค่าพิธีกรโอ
เนี่ย
เคฮะ
โอเค
เดี๋ยวเชิญอยู่ตรงกลางครับ
<laughs> ผิดหน้าที่แล้ว ยังไงอ่ะเฮ้ยเซ็นด้วย
เจน
เอ้ย
อยากได้ตรงไหน
คือ
ตรงไหนก็ได้งั้นตรงนี้ อ่ะตรงนี้ตรงนี้ พี่ พิชการเลื่อนรถ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีถ่ายถ่ายรูปไปยังนะ เมื่อกี้
ยังฮะยัง
โอเค
โอเคเดี๋ยวเรียนเชิญคุณบุญแล้วก็คุณพิชาการถ่ายรูปก่อนนะครับผม
มา พิธีกรคู่ดิฉันวันนี้เองค่ะ
ไม่เอ้ยมาเดี๋ยวผมเก็บให้ครับ
<laughs> ดีดจังวะนอนมาเยอะแหละ
เฮ้ย ไปแซมกลับบ้านไป
ไม่นอนไม่นอน
ใช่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 อะไร
ไม่นอนหรอ
ไม่ได้นอน นอนน้อย
ไม่เอาอันนี้มันดูแบบ นี้
ไม่เป็นไรครับ
ตรงนี้ครับเชิญเลย ขอบคุณครับน้องบิวเอากลับยังไง มายังไงฮะ
ให้น้องสะพายหลังไป
มาแท็กซี่
แท็กซี่
กลับยังไงอะ
อาจจะต้องเรียกแวน
กลับได้เหรอ ได้โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณนะขอบคุณมากเลย
เย
แต่เรามีโจทย์ว่าขากลับต้องนั่งวินกลับ
้
และกลับให้ได้
ห้ามพับด้วยต้องกางไว้อย่างนี้
น้องจะบินเลยค่ะ
ลอย
ลอย
เคย
ลอย
เคยเห็นที่ที่ในทะเลไหมที่จับเงี้ย โอเคขอบคุณครับขอบคุณนะ
ใหญ่กว่าตัวประมาณอีกเท่าหนึ่ง
ลำบากไหม ลำบากตั้งแต่แบกลงไปแล้วอะยังไม่ทันแบกกลับบ้านเลยอะ
ไม่รู้ว่าเป็นรางวัลหรือเปล่า
จริงพักเดียวบังข้างหลังอีก
ผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง
โอเค
โอเค
ครับ
อ้าวหมึกเลอะ
อ่า
อ่า
ต่อไปต่อไปต่อไป ต่อไปกิจกรรมต่อไป
อะไรกัน
คือไหนใคร ใครยังคงมีความหวัง ว่าฉันจะต้องได้แหละนี่มันคือโค้งสุดท้ายแล้ว
โค้งสุดท้ายย้ำว่าโค้งสุดท้าย
เอาสิถ้านี่ถามไปอะเผลอๆได้นะเพราะเมื่อกี้คุยกับคุณพี่ข้างหน้าอุ้ยเหมือนจะได้ได้ไหน
โอ้โห ต้นเงินต้นทอง
ยกแบบว่ามั่นใจวันนี้ฉันจะได้รางวัลและฉันจะถูกหวย
เออ
พอถูกหวยยกเลยงง โอเคเพราะนี่จะเป็นการแจกรางวัล ครั้งสุดท้ายแล้ว
ครับ
ครับ รางวัลนี้คือรางวัลอะไรอะบอกก่อน
กับ รางวัลขวัญใจเจ้าภาพ
วู
อ่าต้อง
้
อ่ะ
บอกก่อนว่าวันนี้ธีมงานอะไรจะเลอแป๊บนึง
น่าจะขอยากดไหลย้อนหน่อย
เออนิดนึง โอเคก็ ธีมงานวันนี้ก็เป็นธีมแบบอะไรนะ
อืม นี่คำถามหรือประโยคบอกเรา
เสี่ยงดวงใช่ไหม
อ่า
ใช่เราก็อยากหาคนที่ แต่งตัว คอสเพลย์มาได้ดีที่สุดสามคนครับผมใช
อ่่า
ไหนคิดใครคิดว่าแต่งตัวแบบ ได้แน่นอน
คือฉันมีคอนเซปต์ว่างั้นเถอะใครคิดว่าฉันมีคอนเซปต์
อืม ใครใครคิดว่ามีบ้างโอเคไม่มีเลยแจกตัวเอง อ่ะยืนยืนโอ้โอ้เอายืนยืนยืนโอเคโอเคว้า
เออ อ่า
ว ว้าว
ถือเป็นการ present ตัวเองโอ้ย ไม่เอาวันเนี้ย
那么现在文总呢会随
เปม
随机抽三位幸运观众，会得到非常非常大的一个惊喜，说大家一定要积极哦，三个，大家可以举手哦，积极一点。
โอเค โอเคของั้นขอเลือก อันนี้ไม่เลือกไม่ได้อันนี้ต้องโดนมาเลยฮะแมลงสาบคอกโรส อันนี้ต้องเลือกละ
อันนี้เสี่ยงดวงยังไง ในความรู้สึกเรา
เสี่ยงตายกูมากกว่าเจออย่างเงี้ยคืออ้าว
ได้ แล้วเหมือนเกิน โอ้ย
ชนะ
ไม่เอาอ่ะไม่ชอบเหมือนกัน
ไม่ไหว
谁今天穿了特别好看的衣服可以举手哟。
อยู่ตรงนั้นพอ โอเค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  มันมันเป็นยังไงเอาขอขอจับหน่อย นี่ ร้อนไหม อ๋อไม่ สนับสนุนให้ใส่ทั้งวันใส่ไปทำงานด้วย เยี่ยม
เดี๋ยวเดี๋ยวทำจริงมาทำไงโดนไล่ออก เจ้า หัวหน้าไม่ชอบเหมือนกัน
อ่าฮะ
ไหนคนไหนอีก
เฮ้ย อันนี้ให้รางวัลความพยายาม ให้รางวัลความพยายามนิดนึง ไหนใครตรงนู้น มี มีหวยมาขายด้วย ไหน ออกมาครับเชิญเลย เราเราขอเลือกเป็นสามโซนแล้วกันเนาะสามโซนจากตรงนี้โอเค ต้นเงินต้นทอง กฐิน ดีแล้วเดี๋ยวโดนไอ้นี่ซองขาวไม่เอาเดี๋ยวต้องจ่ายตังค์คืน โอเค มันมันคืออะไรอะ สลากกินแบ่งบุญ
กินแบ่งบุญ
ก็คือ กิน
แล้วก็แบ่งด้วย
ยังไงวะ แบ่งหนี้กับพี่ลงไป โอเค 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 last one นะครับ หัวจอง คือเราเลือกได้ไม่หมดจริงๆขอโทษจริงๆนะมีน้ำเต้าปูปลามาด้วยแม่
ใช่ไหมเนี่ยมองอยู่
ขอโทษขอโทษขอโทษจริงๆแต่เรา love เธอนะ love love ขอบคุณมากขอบคุณมากเราขอเลือกสามโซนแล้วกันขอบคุณจริงขอโทษนะ นั่นก็มาเป็นเอี้ยมเลย แต่ มี มีสามคนเนี้ย ที่เป็น top form ของฝั่งนี้ เอางี้ได้ไหม
ให้เขาโชว์ตัวอีกรอบไหม
ขอสามคนนี้ขอเธอเธอลุกขึ้นมาหน่อย แล้วก็เซเลอร์มูน แล้วก็พี่ค่ะพี่อาร์เสื้อหวยตรงนั้น เสี่ยงดวงแล้ว ขอเสี่ยงดวงอีกรอบหนึ่งโอน้อยออกกัน โอน้อยออก ไหน เฮ้ยเฮ้ยมีเอวด้วยมีเอวมีเอวมีเอวขอเออขอโอน้อยออกโอน้อยออกเสี่ยงดวงกันได้ไหมโอน้อยออก ร้อนมากใช่ไหม เสี่ยงเสี่ยงมันต้องเสี่ยงอีกชีวิตเราต้องเสี่ยงแล้วในทุกๆวันนี่คือประเทศไทยฮะ
มาเราจะมองไง
โอเคอ่ะอ่ะโอน้อยออกกันได้ไหมโอน้อย you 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 know เกมอันเนี้ยโอน้อยออก you don't understand แย่ละ ยังไงดีอะ
ไปฉุบ
เป่ายิงฉุบ เป่ายิงฉุบ เย่ค้อนกรรไกรกระดาษ you know you you know this game
ดู
หนูคะ หนูสามารถบอกพี่ได้ตั้งแต่พี่แอะไปคำแรกแล้ว I'm from Thailand พูดมาได้เลย เราสามารถสื่อสารกันได้ อ่ะแล้วเซเลอร์มูน you you know this game คนไทยอีกไหม โอเค โอเค โอเคโอ้อันนู้นไทยไทยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ชัวร์ โอเค มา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 เป่ายิงฉุบกัน สี่คนครับผม
หรือคู่แล้วค่อยไปชิงไหม
เป่าคู่แล้วค่อยชิงโอเคสองคนสองคนครับ
อ่า
เข้าใจ เข้าใจ you you know เอ๊ะเจ็บปะฮะโอเค
ไม่เข้าใจตรงนี้แหละ
เอ้ยผู้ใดได้
โอเค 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 งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวนับให้ one two three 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 คือ three คืออื้ออย่างงี้นะ โอเค one two three
เออ
เอ่อ
เออ
ยิ่งนับยิ่งรวน
ยิงแย่ one two three ออกงี้ โอเคหนึ่ง
มึงนับช้าๆ
one two three
ไม่ใช่คิว
เออพร้อมกันค่อยๆ
เบิงเบิง one two three โอเค
เออ
ห้าโอเค โอเค โอเค
ได้ยัง
โอเค โอเคหนึ่งโอเค
โอเค
โอเค โอเค โอเค มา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 ลอง ลองใหม่ ลองใหม่ เรา เราสามารถมา
เอาอย่าง
โอเค
อ๋อ
one two three อ่า โอเค โอเค ไม่ต้องเสียใจนะเซเลอร์มูน I love you ครับผม อ่ะ มาชิงแชมป์ ตัวแทนประจำหมู่บ้าน
ฝ่ายแดงและฝ่ายแดง
ฝ่ายแดงและฝ่ายแดง โอเค เดี๋ยวจะนับเหมือนเดิมนะ หนึ่ง สอง สามโอ้โห
เอ้ย
อ่ะ ใครไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะ ขอโทษทีเราเลือกมาหมดไม่ได้ไม่งั้นน่าจะเต็มเวที
โอเคครับเชิญเลยครับผม
โอเค
บายฮะโอโอเคระวังครับระวัง
โอเค อ่ะต่อไปคือยังไงนะ
เอ่อจะได้เป็นถ่ายรูปคู่บุญหนึ่งรางวัลและเป็นโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นอีกสองคน
โอเค
ก็คือจะได้ที่หนึ่งนั่นแหละก็คือจะได้ถ่ายรูปใช่ไหมคะ
โอเค เท่ากับว่าต้องไปของชุบไปอีกรอบ ถูกไหม
แล้วแต่อยากให้เลือกยังไงหรือว่าอยากเลือกเองหรือว่าอยากจะปล่อยยิงฉุบน้อยออกว่าไป
ขอ ฮะ <laughs> ต้องต้องมี
อ๋อมีจับฉลาก อ๋อเพราะว่ามัน
เดี๋ยวผมจับให้ครับคุณบุญเดี๋ยวคุณบุญยืนกลางเวทีเดี๋ยวกล้องไม่เห็นฮะโอเคครับคุณบุญครับ
เห็นเห็นเห็นหรือยังฮะ ได้ได้ไหม โหพับอะไรขนาดเนี้ย คนแรกนะครับผมโปสเตอร์พร้อมลายเซ็น
วู้
อ่า
โอเค
แกทำอะไรอ่ะ แกทำอะไรแล้วเนี่ย แกทำอะไรกันเนี่ย
ก็เขาให้เขาให้ผมเลือกอ่ะ
เอามา เอา
เขาให้ผมมาในมือเลย
อะไรเนี่ย
แล้วเมื่อกี้ตอนเราให้ไม่มีใครเตือนผมเลยเหรอ
ไม่ ไม่รู้เหมือนกันงงอะดิอย่างเกิดขึ้นเร็ว
เอาใหม่ฮะเอาใหม่ฮะโอเคครับคุณบุญอยู่กับคุณบุญนะถูกต้องแล้วฮะ
อ่ะ
แล้วคุณบุญในผู้โชคดีเลือกครับ
คุณหมูได้เขาเลือก
โอเค โอเค
ยืนอยู่ตรงกลางเวทีเลยฮะไม่ต้องกลัวเดี๋ยวตกเวทีฮะไปฮะไป
เธอมันจะอะไรขนาดนั้นไม่ได้เล่นไพ่ ได้อะไร อ่าโอเค แล้วเลือกคนสุดท้ายด้วยนะ โอเคครับผมอ่าโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นโอเคครับ
อ่า
ไหนให้ยืมหลังเซ็นหน่อยไป
เอาไหมครับ
ชอบก้มลงกับพื้นอ่ะ
คิดตังค์ ดีเหมือนกันนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ปลาทู
ช่วยหน่อยจะได้กลับบ้าน
เหมือนกันนะ
อุ๊ยอันนี้รางวัลใหญ่ปะเนี่ยอยู่ข้างบน อ่า ขอบคุณค่ะ
อยู่เฉยๆนาทีเดียวเราอะ โอเคมาถ่ายรูป
สี่โมงรู้กัน
วันนี้หวยออก
หวยออก
วันนี้นะ
วันนี้
อ๋อเหรอ